โอเคครับก็สวัสดีนะครับอ่าน้องบาโทน้องทีแล้วก็อ่าน้องบ่าวนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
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 เป็นคลิปสั้นๆนะครับอ่าไม่มีอะไรเลยในวันนี้เพราะว่าเราแค่จะมาดูว่าของที่จะวางขาย อ่าสัปดาห์นี้แล้วก็สัปดาห์หน้านะก็เป็น แวนการ์ดแล้วก็บัดดี้ไฟท์ นะครับก็น้องบาโทนี่คือน้องทีน้องบ่าวเนี่ยก็คือเข้ามาในส่วนของเล่น battle อยู่แล้วนะ น้องทีนี่คือเดี๋ยวนะพี่ไม่แน่ใจว่าอ่าสมญานามน้องนี่คืออะไรซอนยีโอหรือว่าซอนเยียวอ่ะน้องน้องใช้คำว่าอะไรนะ
โย ตอนโย
ซอนโยเหรอ
ตอนโย
อ๋อโอเคซอนเยียวเสียงว่า <laughs>
อือฮึ
อ่าน้องเดี๋ยวนะน้องทีเนี่ยปกติอ่าน้องบ่าวเนี่ยพี่รู้แล้วว่าเป็นเด็กร้านพี่เยอะแล้วเขาเล่นหมดหมดอยู่แล้วเขาเล่นรอยัลแล้วก็ บัดดี้ไฟก็เล่นบ้างอาจจะไม่ได้เน้นหนักแต่ก็เล่นบ้างอ่าน้องทีนี่เล่นอะไรบ้างครับปกติบัตอ่าแบท battle เนี่ยมีอยู่แล้วน้องเล่นแวนด้วยไหม
โอ้ยเล่นแต่ battle
เล่นแบบ battle นะโอเคได้ไม่เป็นไรพี่ก็จะมาแจ้งเผื่อน้องมีใครที่ ที่เล่นเล่นอยู่นะก็สัปดาห์นี้มันจะมีแวน อี บี ศูนย์หก เรตติ้งดีอยู่นะเพราะว่าเป็น clan หลักของ ของแวนการ์ดเลยนะก่อนที่จะรีจักรวาลนะแล้วก็บัดดี้ไฟก็เป็น ถือว่าปลุกผี นะปลุกผีอ่า ทั้งสองเกมการ์ดเลยคือแวนการ์ดเนี่ยคือคางเงโร่กับรอยัลเนี่ยก็คือเป็น clan หลักอยู่แล้วนะครับใครต่อให้คนไม่เล่นเนี่ยก็น่าจะรู้แล้วว่าไอ้สองอันนี้เป็น clan หลัก นะอ่าก็น่าจะเป็นกล่องที่สามแล้วมั้งอ่าน่าจะเป็นกล่องประมาณที่สามของสอง clan นี้แล้วนะ มีการ์ดมีลายเซ็นด้วยนะเพียงสองร้อยใบสุ่มหลังกล่องซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าใครจะได้นะครับน้องตุล น้องตุลก็เป็นคนที่ว่าพลีมานะครับก็ดูว่าน้องตุลจะสุ่มได้ไหมนะ กล่องเดียวเลยนะไม่มีกล่องขีดหนึ่งขีดสองนะครับอันนี้ไม่มีกล่องขีดหนึ่งขีดสองนะ ก็เป็นคางเงโร่แล้วก็รอยัลในกล่องเดียวเลยนะครับ ในกล่องเดียวเลย มีสุ่มหลังกล่องทั้งหมดสิบสองแบบด้วยกันนะครับ คนที่ซื้อสี่เนี่ยก็ ก็ขอให้สุ่มได้ของดีและของดีน่าจะพี่ไม่แน่ใจว่าเป็นสี่ใบแรกหรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ น้องบ่าวน้องบ่าวอ่าเล่นอยู่แล้วนะน้องบ่าวเล่นรอยัลพาลาดินใช่ไหมลูก
ใช่ครับผม
ชนะเขาบ้างไหมตอนนี้
อ่า ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เล่น Battle ครับผม ช่วงนี้เล่นแค่ อ่า Battle
ไม่ค่อยได้เล่นแวนใช่ไหมโอเค
ช่วง
อย่าล้างมือไปนานนะอย่าล้างมือไปนานเอามาเล่นบ้างนะเป็น V Standard ก็ยังดีนะเพราะว่าเพราะว่าร้านพี่นี่ก็แข่งแวนการ์ดอ่าทุกเดือนอยู่แล้วนะ
<chuckles>
ในในเมื่อเรามีของอยู่แล้วก็ปล่อยของหน่อยนะอย่าดองไว้นานเดี๋ยวจะลืมฝีมือนะ
ครับผม
บ่าวนี่คือขึ้นชื่อว่ารอยัลแล้วก็โกพาดินอยู่แล้วนะครับเป็นสายพาลาดินนะ
ครับ
ก็
ใช่
เออเอาใจช่วยเอาใจช่วยนะช่วงนี้แวนการ์ดก็มาแรงอยู่นะครับที่ร้านเรตติ้งดีอยู่นะพอแข่งออนไลน์ไปเนี่ย
<chuckles>
ต่อไปสุดท้าย
แต่ถ้าได้ชุดนี้ก็คงจะกลับมาเล่นเหมือนเดิมครับ
เออ มีก็กลับมาเถอะนะ แข่งฟรีมั่งไม่ฟรีมั่ง เออ ผัดผัดกันอะ ไม่เป็นไรบางช่วงก็ส่วนใหญ่ก็ให้แข่งฟรีอยู่แล้วนะ สำหรับคนไม่เอา promo ช่วงนี้ก็ ก็จะมีการให้แข่งฟรีนะ หรือว่าอยากได้ promo ถ้าเกิดตรง clan เนี่ยก็ลงสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะครับ เป็นการอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนร้านนะ ส่วนถ้าเกิดใครมี clan ที่ไม่ตรงเนี่ย ก็มาฝึกฝีมือกันได้นะ ฟรีๆนะครับ ทีนี้ก็มาสู่อันสุดท้ายนะ ในช่องข่าวสารนะครับ ก็ เอส เอส พี นะครับ อันนี้ปลุกผีอย่างชัดเจนเลยนะครับ เพราะว่าเป็นสายของภาค X นะครับ เป็นสายของภาค X เนี่ยก็คือ บัตสึกับเกียร์ก๊อตนะ อ่า บัตสึกับเกียร์ก๊อต บ่ารู้สึกจะเล่นดราก้อนด้วยใช่ไหม
อืม ใช่ ใช่ครับผม
อ่า บ่ารู้สึกจะเล่น อ่า ดราก้อนด้วยนะ อันนี้เป็นสายกองทัพจักรพรรดิสายฟ้านะครับ สายกองทัพจักรพรรดิสายฟ้า แล้วก็เคออสนะ ปลุกผี แล้วก็มันจะมีตัวพวก อ่า ซับกองทัพด้วย ก็คือมีทุกเวอร์นั่นแหละ อ่า มีทุกเวอร์ ทั้ง ทั้ง ทั้งสองอันเนี้ยคือมีทุกเวอร์นะครับ ในกล่องก็จะมีพวก อ่า อาโทล่า หรือว่า อ่า อะไรนะ ไอตัว ดาร์กเนต ดาร์กเนตก็มี
Abigail
อ่า บีเกก็มีนะ มีมาหมดเลยนะครับ เป็น โอเวอร์โท แล้วก็ โอเวอร์คิว รีบูท นี่คือมีมาเยอะเลยนะครับ ซับปลุกผีกันก็มาสามารถที่จะใครที่ฟรีก็สั่งซื้อก็ได้แน่นอนนะครับ ได้แน่นอน ส่วนใครที่ว่า อ่า สนใจอยู่ก็ติดตามคลิปจากทางร้านได้นะ เพราะว่ายังไงก็จะมีแข่งออนไลน์เช่นกันนะครับ เดือนละครั้ง มีทั้งฟรี แล้วก็ใครที่อยากได้ promo ก็มีค่าสมัคร ห้าสิบ บาท ไม่รวมส่งนะครับ เท่ากับ Battle นั่นเอง ส่วนคนที่ลง Battle อยู่แล้ว แล้วก็เล่นแวนการ์ดด้วยนี่ก็คุ้มหน่อย เพราะว่าค่าส่งเนี่ยเสียแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ เกมการอื่นเนี่ยก็จะฟรีค่าขนส่งแล้วนะ อ่า ฟรีค่าขนส่งแล้ว โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่า วี อี บี ศูนย์หก เนี่ยเขาบอกกำหนดการส่งสินค้าวันที่ ยี่สิบ จะถึงร้านเราก็ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ไม่เกินวันที่ ยี่สิบสอง อ่า กรกฎาคม ส่วน อ่า เอส เอส พี เนี่ย เอส เอส พี นี่ อ่า จะวางขายกำหนดการส่งสินค้า ยี่สิบเจ็ด ถึงร้านเราก็ไม่ ยี่สิบแปด ก็ ยี่สิบเก้า นะครับ อ่า ก็ติดตามกันได้นะครับ ใครที่ฟรีสินค้าไปส่วนของ อ่า Battle ตอนนี้ความคืบหน้าก็คือยังแค่การจัดกล่องอยู่นะครับ การจัดรูปกล่องแล้วก็อาจจะมีการแปลภาษาอยู่ก็ติดตามกันสักนิดนึงนะครับ Battle Spirit ปีนี้แน่นอนนะครับ อ่า น้องบาโท อ่า น้องที แล้วก็น้องบ่าวนะครับ หรือว่าน้องคนอื่นๆที่ว่า อ่า รอเล่นอยู่เนี่ยก็ติดตามได้นะ ปีนี้มาแน่นอนนะ มาแน่นอนสำหรับภาคโครินนะครับ หรือ Advent Saga นั่นเองมีน้องเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ น่าจะเป็นน้องตาลนะครับ ก็สวัสดีด้วยนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวพี่ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ อ่า มีอะไรเนี่ยก็ free fight ฟรีอะไรเนี่ยนัดกันในนี้ได้นะ เรามี ห้องนั่งเล่นแล้วก็มี มีโหมดนัดแข่ง free fight นะครับ ใครที่อยากจะนัดแข่ง free fight ว่างๆอยู่เนี่ย ไปนัดได้ที่ช่องนัดแข่ง free fight ได้เลยนะครับ เผื่อถ้าเกิดพี่ว่าง พี่ก็อาจจะได้ทักแล้วก็ไปแจมเล่นกันได้นะครับ